หนูเป็นเด็กที่เรียกได้ว่าทั้งประถมและมัธยมโตมากับโรงเรียนประจำจังหวัด พอจบมสามก็มาต่อที่วิทยาลัย เพราะทางบ้านเริ่มไม่ค่อยมีเงินแล้ว หนูรู้สึกว่าหนูเข้ากับคนที่วิทยาลัยไม่ได้เลยค่ะ แถมยังมีคนมาถามเราว่าเราเคยเสียซิงแล้วหรือยัง อันนี้คือไม่โอเคสุดๆเลยค่ะ ทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันแท้ๆและไม่อยากจะรู้จักด้วย เริ่มใส่อารมณ์ขออนุญาตน้องพิงค์นะคะ พี่เริ่มอินนะคะ
การที่ถามคนอื่นเรื่องเพศเนี่ยบางทีมันมันหมิ่นเหม่ต่อการไปคุกคามทางเพศเขามากๆเลยนะ
อืม ย้ายโรงเรียนโดนเพื่อนบูลลี่เรื่องรสนิยมการใช้ชีวิต แม้แต่ว่าหนูไม่ฟังเพลงรถแห่ หนูก็โดนเพื่อนล้อ เพลงคลาสสิกที่เราเปิดจากมือถือตอนเราทำงานอยู่ว่าน่ารำคาญ จากนั้นเขาก็หยิบลำโพงขึ้นมา แล้วก็เปิดรถแห่เสียงดังสนั่นเลยค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญอย่างหนึ่งเราอย่าไปดูถูกแนวอื่นด้วยนะ เพราะบางคนเห็นว่ามันมีความแตกต่างแล้วเราไปบอกคิดว่าอันนี้มันดีฉันดีกว่ารสนิยมฉันแบบนี้เอ้ยเราก็ค่อยๆเปิดใจเริ่มจากการพูดข้อดีของสิ่งที่เขาชอบก่อนถ้าอยากให้คนอื่นมองข้อดีของเราทำไมเราไม่เริ่มจากการมองข้อดีของอีกฝั่งหนึ่งก่อนล่ะก็พูดเรื่องดีๆไง